เพราโอเค ครับวันนี้จะมาทำวุ้นเส้นขี้เมาปลากระป๋อง วุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับที่เอาไป แช่น้ำจนนิ่มแล้ว เนี่ยครับแช่น้ำจนนิ่มแล้วแบบนี้นะครับแน่โอเค แล้วเราจะมีปลากระป๋องวันนี้ใช้2ป๋อง แล้วก็จะมีใบกระเพรานะครับขี้เมาต้องเป็นใบกระเพรา พริกกระเทียม ผักที่ใช้ผัดนี่ก็ตามชอบแล้วแต่จะหาได้วันนี้มีกะหล่ำปีกับแครอท วุ้นเส้นนี่ก็แช่น้ำไว้ อย่างน้อยก็ต้อง10 นาทีนะครับเพื่อให้เขานุ่มนวล แบบนี้ เด็ดน้ำนะครับ ปลากระป๋อง ใช้ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศนะครับจะเป็นปลาซาดีหรือจะเป็นปลาเมคโคเรล ตามชอบ ใส่ในชามแล้วก็จะแยกเนื้อปลาออกมานะครับ แยกปลากับน้ำ เข้าออกมา น้ำเปล่านี่ก็จะใส่ในกระป๋องปลากระป๋องนะครับแล้วก็เขย่า เท นี่ แบบนี้เลย นิดหน่อยนิดหน่อย ปรุงรสกันน้ำซอสนี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นซอสฝาเขียว แกะยากจัง ต่อไปจะเป็นซอสหอยนางรมนะครับ1 ช้อน โอเค น้ำตาล ซีอิ๊วดำนะครับแต่งสีนิดหน่อย นะ ให้เขาดูมีความเข้มนิด ขึ้นกระทะนะครับเสร็จแล้วก็พริกกระเทียม ใส่เลย โอ้ โอเค โอ้ เสร็จแล้วใส่น้ำซอสนะครับน้ำซอสใส่ไปเลย กะหล่ำปี แครอท นวดนะครับนวดให้เขาสุกก่อน อันนี้เราก็จะนวด กะหล่ำปีแครอทไปพร้อมๆกับ วุ้นเส้นใส่ไป ใส่น้ำลงไปเนี่ยเพื่อจะให้เขา ทำให้วุ้นเส้นของเรานุ่มนวลนะครับให้เขานุ่ม ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเส้นเขาจะแห้งนะครับเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับใช้ไฟกลางเกือบอ่อน ผัดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เส้นก็เริ่มจะดูดซึมซับน้ำซอสเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับเส้นของเราก็จะ เหนียวนุ่ม นุ่มนวล ผักของเราก็ ยังพอกรอบๆนะครับยังไม่นิ่ม มาชิมเส้นกัน โอ้โหนุ่มนวลมาก โอ้ เผ็ดถึงใจ สะใจวัยรุ่นแน่นอน นี่นะครับแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วเนี่ย แห้งมาก โอเค เสร็จแล้วก็จะใส่ ปลากระป๋องนะครับ ตามด้วยกระเพราโอเค เสร็จแล้วช่วงนี้เราก็จะ เร่งไฟแรงเลยนะครับเร่งไฟแรง วุ้นเส้นผัดขี้เมาปลากระป๋องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นวุ้นเส้นผัดขี้เมานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยขี้เมาผัดนะครับเพราะว่า ฟังจากเสียงก็รู้แล้ว เมาจริง วุ้นเส้นผัดขี้เมาปลากระป๋องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็กินแบบ อิ่มๆเอาอิ่มได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มนะกินกันซื่อๆแบบนี้เลย อันนี้ก็รับผิดชอบโดยปามี่นะครับอึ๊บ ไม่ต้องเป่านั่นแหละ อ๋อ มีเด็กแว้นผ่านหน้าบ้าน โอ้เมื่อกี้ก็โหน่งก็ได้ทำการชิมแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีอาการเผ็ด เผ็ดไหมครับ อ๋อพอมียักหน้า แต่ดูจากการจ้วงแล้วก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลยอ๋อยักหน้ายักหน้าได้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  ไปครับไปครับครับโอ้ย